On the run, taunting authorities for years.
พ่อลูกผูกพันค่ะ อ้อนกันจริงๆเลยนะคะ
This amount of money.
แหม
Found him.
สบายเหลือเกิน
And
นะสบายเหลือเกินนะแหม
Carl versus Pierce. You're just an angry old man.
โอเค อืม
Must see sixty minutes.
แหม
Wow.
อ้อนกันจริงๆอ
Iconic Leo's majestic blue and white boxes are commonly found in campsites in the northern tropics.
ืม
Recent sightings have shown that the population is in fact increasing and they're moving into new uncharted territories. Up close, truly is an amazing specimen. You right? Yeah.
อื
Sorry.
ม มีเด็กอยากลองกินแอปเปิ้ล <laughs> ไม่ได้หิวนะเนี่ย อยากจะกิน อ่ะ กินก็กินเข้าไป ดูสิ นี่ กินแอปเปิ้ลชิวๆนะคะ ผิวสวยเพราะกินแอปเปิ้ลนะคะ แปลกใหม่นะคะ รสชาติแปลกใหม่
Got a friend here.
ช่วงล็อกดาวน์ก็อยู่บ้านชิลๆนะคะ ไม่ได้ไปไหน
And it worked.
นั่งดูทีวีค่ะ
Year after year, first day home.
อืม
Joe, you might want to get out.
ดูหนังฝรั่งด้วยนะคะ ตั้งใจดูมาก
What? What are you doing?
ตั้งใจดูอย่างดีเลย <laughs> แหม สบายใจเกิน สงสัยจะชอบ
How about that, huh? You are a crazy person! Oh, boy. I just did the most irresponsible thing you could do in this park. You wanna know what? Even so, Gloria's not gonna be for her. Of course she is. Come on.
ได้ยินเสียง daddy เปิดประตูโรงรถนะ รีบออกไปรอรับเลย นั่งรออยู่นั่นแหละ ดูสิเมื่อไหร่ daddy จะเข้ามา นั่งรอไป <laughs> ตั้งใจรอมาก เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะ ได้ยินเสียงประตูอยู่นี่นะเมื่อตะกี้ ไหนนะ ยังไม่เข้าบ้านมาเลย ใจจดใจจ่อมากเลย ใจจดใจจ่อมากเลย ถ้าเรียกได้ก็จะเรียกแล้วนั่นน่ะ นั่งรออยู่นั่นแหละ นานเท่าไหร่ก็จะรอ โอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารเด็กนั่งรอ daddy
เสียงอะไรอ่ะ
มายัง มายัง ฮาอู้ You wait you long time.
Hello, baby. Hello, mate. Hello, mate. Hello, mate. Mm.
นั่นน่ะเหรอ
Ah.
ใช่
You heard the dog?
Sandy, come on, come here, come here, sit here, come on, hmm? Come on. Sit, sit, sit. Good boy. เก่งนะเนี่ย ให้ใส่เสื้อง่ายๆเลยเนี่ย นอนให้ใส่แขนให้ด้วย แต่ก่อนดิ้นนะ เดี๋ยวนี้รู้แล้ว อากาศหนาวต้องใส่เสื้อก่อนนอนนะครับ มีเด็กกำลังรอของอร่อยอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะลูก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไป ไป ไปข้างนอกดีกว่า ไปข้างนอกดีกว่า กินของอร่อยข้างนอกดีกว่า ออกไปครับ นู่น ไม่ใช่ในถัง ไป ตื่นเช้ามาก็หิวเลย อร่อยไหม อร่อยไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนซิดก่อน ซิด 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 one one two three four five good boy เก่งนะครับ นั่งรอนะครับ โอเค อ่ะ อ้าว กินให้สนุกนะครับ